สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรธิดาสอนดี อายุ 12 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
หนูชื่อเด็กหญิงจิกัญญาบัวทอง อายุ 11 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
ผมชื่อเด็กชายคุณกรบุญทิ้ง อายุ 11 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5
พวกเราเป็นมัคคุเทศก์น้อยของโรงเรียนบ้านห้วยผาก
ในวันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปชมกิจกรรมการทัศนศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านห้วยผาก โดยวัตถุประสงค์ของการทัศนศึกษามีดังนี้
1. เพื่อนักเรียนได้รับความรู้และประสบการณ์ตรงจากสถานที่จริง 2. เพื่อนักเรียนได้มีความกระตือรือร้นในการแสวงหาความรู้
3. เพื่อให้นักเรียนได้มีกิจกรรมร่วมกัน รู้จักปรับตัวสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ต่อเพื่อน ครู และผู้อื่น 4. เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้วิทยาการก้าวหน้าของโลก และช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ
และสถานที่ที่พวกเราจะได้ไปเรียนรู้ในวันนี้ก็คือ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านบางพลับจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยกิจกรรมแสนสนุก
ที่เหมาะสำหรับการให้เด็กๆได้เข้ามาเปิดประสบการณ์เรียนรู้ และยังได้ลงมือปฏิบัติจริงอีกด้วย
ตัวอย่างกิจกรรมที่น่าสนใจ เช่น การทำน้ำตาลมะพร้าว การทำขนมไทย การเพาะเห็ดในโอ่ง การแปรรูปผลไม้ การจักสาน และการทำว่าวเป็นต้นครับ
แค่ฟังชื่อกิจกรรมก็น่าตื่นเต้นแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปชมบรรยากาศพร้อมกันเลยดีกว่า ไปกันเลย
ไปกันเลย
กิจกรรมแรกของเรานะคะ คือการทำน้ำตาลมะพร้าวค่ะ วิธีการทำของเราคือ เราจะนำน้ำที่ได้จากดอกมะพร้าวมาเคี่ยวประมาณ 2 ชั่วโมง เมื่อเคี่ยวจนได้ที่แล้วเราจะนำไปหยอดใส่ถ้วย รอให้เย็นและแกะออกนะคะ เราก็จะได้น้ำตาลมะพร้าวที่เป็นก้อน พร้อมที่จะนำไปทำเป็นขนมแบบนี้ค่ะ กิจกรรมที่2ของเรานะคะ คือการทำขนมไทย ซึ่งในวันนี้เราจะทำขนมลูกชุบกันค่ะ วิธีการทำก็คือเราจะนำถั่วเหลืองบดไปกวนกับน้ำตาลและกะทิ หลังจากนั้นเราจะปั้นเป็นรูปต่างๆ และระบายสี ขั้นตอนสุดท้าย เราจะนำไปชุบวุ้นและเราก็จะได้ลูกชุบที่หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
ด้วย มีพัดลมสีสวยด้วย ยังไม่แห้งยัง
ตอนนี้พวกเราก็อยู่ในฐานของผลไม้กับชาติหรือผลไม้แปรรูปนะคะ ซึ่งเป็นการนำผลไม้ต่างๆนำมาแปรรูปโดยผลไม้ที่พวกเราจะนำมาแปรรูปในวันนี้ก็คือมะระและบอระเพ็ดค่ะ พวกเราจะนำไปแช่อิ่มหรือดองไว้จนได้รสหวานโดยไม่มีรสขมเลยค่ะ
ขายกิโลละ600 บาท 600 บาทค่ะ
กดลงไปลึกๆเลยนะมันจะได้ไม่เด้งขึ้นมาเนี่ยกดลึกๆไปอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวก็พับต่อไปนะแล้วเดี๋ยวข้างนี้ก็ไปหันหน้าชนกันทีละข้างนะข้างนี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็หันมาพับข้างนี้นะ
ไหนสวยไหมโชว์สิ อ๋อ
แล้วนี่ก็คือผลไม้ที่ไปแปรรูปมาเสร็จแล้วนะคะ ก็มีมะระบอระเพ็ดและมะละกอค่ะ ในวันนี้เราจะมาชิมให้ดูนะคะ จากที่มีรสขมจะไม่มีรสขมเลยค่ะ จะมีแต่รสหวานนะคะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่ในฐานของการเพาะถั่วงอกคอนโดแล้วค่ะ ซึ่งวิธีการทำนะคะนั้นง่ายมากเลยค่ะ เพียงเรามีอุปกรณ์ดังนี้ 1. ถังพร้อมเจาะรู 2. ท่อ PVC หรือไม้ก็ได้ 3. ผ้าสะอาด 4. ตะแกรงพลาสติก และ 5. ถั่วเมล็ดถั่วเขียวค่ะ เพียงเรามีอุปกรณ์ดังนี้เราก็สามารถทำถั่วงอกคอนโดได้แล้ว เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
ใส่ข้าวบ้าง ต่อไปก็ใส่ผ้าค่ะ
เก่งอ่ะ
ต่อไปก็ใส่แผ่น
อ่าจ้า
แล้วต่อไปก็ใส่ถั่วงอก
ใส่ถั่วเขียว
เขียวไม่หมู
ยังไม่งอก
เขียว
อืม
แล้วก็
เอาผ้าป
เอาผ้า
ชั้นที่สอง
ปิดค่ะ
แล้วคุณยังไม่ได้ทำ
แล้วก็ใส่
ใส่แผ่น
แผ่นค่ะ
แล้วก็ถั่ว
แล้วก็ถั่วเขียวค่ะ
เออเก่งมากเลย
แล้วก็ค่อยใส่ผ้าค่ะ
อ่าจ้า
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วแล้วก็ปิดรดน้ำให้ชุ่มก่อนบอกเพื่อนว่ารด
รดน้ำให้ชุ่มก่อน
แล้วก็ปิดฝา
แล้วก็ปิดฝา
ตั้งไว้ในที่ร่ม
ตั้งไว้ในที่ร่ม
แล้วก็เอาตะแกรงรองด้วยเพื่อให้ระบายอากาศ
แล้วก็ตะแกรงรองด้วยค่ะเพื่อให้ระบายอากาศ
อ่า
แล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ
แล้ว
อ๋อกินได้เลยไหมครับ
ได้ค่ะ
ไหนชิมสิ
กิจกรรมที่ 5 การจักสานเป็นงานศิลปะพื้นบ้านของไทยอย่างหนึ่ง วันนี้เราก็จะมาฝึกสานปลาตะเพียน ซึ่งเป็นของเล่นของเด็กในสมัยก่อน และในปัจจุบันก็จะไม่ค่อยมีให้เห็นกันแล้วนั้นเราไปชมวิธีการสานกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย
ยายใหม่ ยายนะ เราจับอันนี้ไว้นะ เราจับปลายนี้ จับส่วนปลาย พอแล้วจับ นี่มาคีบไว้ ขยับนิ้วเนี้ย ขยับมาให้ถึงตรงนี้ นะมันได้ไม่หลุด หนูขยับมือมาจับตรงนี้ไว้ด้วย ไหน ดึง มันก็จะขัดกันอยู่เป็นตัวปลาแล้ว จัดให้ได้เป็นตัวปลา อ้าว
กิจกรรมที่ 6 การทำว่าวเป็นการเล่นๆของเด็กไทยในสมัยก่อน ซึ่งหาชมได้ยากในสมัยนี้ วันนี้เราจึงมาฝึกทำว่าวด้วยตัวเอง เพื่ออนุรักษ์การละเล่น ครับ
เนี่ยทานี่นะเนี่ย ทีด้านนะ แล้วก็พับไป อย่างนี้นะ ก็พับมานะ ครับ
จบไปกันแล้วนะคะกับกิจกรรมการทัศนศึกษาในวันนี้
พวกเราได้ความรู้และประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากห้องเรียน
พวกเราจะนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาต่อยอดในการศึกษาของเราครับ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ